วิเคราะห์ตัวอย่างสุดท้ายก่อน House of the Dragon ซีซั่นสองจะฉายในเดือนหน้าแบบไม่สปอย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันค่ะ ทาร์แกเรียนที่นั่งบนบัลลังก์เหล็กไม่ได้เป็นเพียงแค่กษัตริย์หรือราชินี แต่เป็นผู้ปกป้องอาณาจักร และตอนนี้ข้าต้องตกอยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ประโยคเปิด trailer นี้พูดโดยเรเนราพูดถึงภาพนิมิตของเอกอนอย่างที่คิงวิสริสเคยสั่งเธอไว้ในซีซั่นที่แล้ว ทำให้เรเนรารู้สึกว่าพ่อของเธอฝากฝังเวสเทอรอสเอาไว้ในมือเธอ การปกป้องอาณาจักรเลยกลายเป็นเหตุผลหลัก หรือเป็นข้ออ้างของเรเนราที่ผลักดันให้เธอต้องก่อสงคราม แต่ขึ้นชื่อว่าสงครามแล้วไม่ว่าตัดสินใจยังไงก็มีแต่การสูญเสีย ฉากแรกเดมอนเดินเข้าโถงบัลลังก์แล้วก็มีภาพบัลลังก์เหล็กตอนที่มีฟ้าผ่า ภาพแบบนี้ชวนให้เราคิดว่าเดมอนหวังจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เองนะคะ แต่จ๊อบมองว่าสิ่งที่เดมอนทำตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย ทั้งการไปนั่งบนบัลลังก์ ทั้งการแอบนินทาน้องชายที่ตายตั้งแต่เกิดของเรเนรา มันดูเป็นการทำเพื่อกวนตีนเฉยๆอะไม่ได้หวังยึดอำนาจอะไร พอเห็นฉากแบบนี้ก็เลยสงสัยนิดหน่อย ถ้าดูแบบตรงๆก็คงหมายถึงว่าเดมอนกลับไปที่ King's Landing แต่ทีมเขียวเขาจะปล่อยให้เดมอนเดินเข้ามาเฉยๆแบบนี้ได้หรอ ก็ไม่น่ามั้งเนาะ ต่อไปภาพด้านหลังของครีเกนสตาร์กและก็เจเซริสกำลังเดินไปบน The Wall ฉากเดิมจากตัวอย่างที่แล้ว แต่เราจะเห็นดาบไอซ์ดาบวาลิเรียนของตระกูลสตาร์กชัดขึ้นมากเลยค่ะ ก็คือดาบที่ครีเกนกำลังสะพายอยู่ ดาบอะไรโคตรยาว ยาวเกือบจะเท่าความสูงของเจเซริสแล้ว แล้วคนตัวเล็กๆจะสะพายยังไงเนาะ อลิเซนเดินในทุ่งหญ้า มงกุฎวิสริสตกพื้น มงกุฎของวิสริสอันนี้ตอนนี้อยู่ที่เรเนรานะคะ เซอร์เอริกคากิลขโมยมามอบให้ในซีซั่นที่แล้ว แต่ดูฉากข้างหลังเหมือนจะเป็นพื้นของโถงบัลลังก์เหล็ก ดูมีบันไดอยู่ด้านขวา แล้วก็มีดาบปักๆอยู่ที่พื้นด้านซ้ายอะเนาะ น่าจะเป็นภาพต่อเนื่องจากฉากที่เดมอนเดินไปที่บัลลังก์ ภาพมงกุฎตกพื้นนี่เป็นลางไม่ดีเลย แต่จ๊อบเดาว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นภาพเหตุการณ์จริงแล้วแหละ น่าจะเป็นภาพนิมิตหรือว่าความฝันหรืออะไรสักอย่างมากกว่า มังกรตัวนี้ดูจากหางเข้าใจว่าน่าจะเป็น Sea Smoke นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะแบบกำลังบินไปเพื่อเผชิญหน้ากับไซแร็กแล้วก็เรนีราจากในตัวอย่างแรกหรือเปล่า ไข่มังกรสามใบอยู่ในกองไฟ เหมือนมีใครกำลังพยายามจะฟักไข่ Dragonstone ของทีมดำนี่น่าจะมีไข่เยอะกว่า Dragon Pit ของทีมเขียว ก็เลยเดาว่าเป็นไข่ของฝั่งเรนีราค่ะ เห็นไข่วางอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็อดคิดถึงไข่มังกรของเดเนริส แม่มังกรจาก Game of Thrones ไม่ได้ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ไข่ของเดเนริสนะ ของเดเนริสเนี่ยมันจะต้องถูกเอาไปจากเวสเทอรอสก่อนหน้านี้นานแล้วหรือเปล่า มองสีไม่ค่อยออกค่ะ แต่เหมือนใบหน้าสุดจะเป็นสีแดงๆไหม น่าจะเป็นช็อกโกแลตไข่มังกรของจ๊อบมากกว่า ฉากนี้เรเนรากำลังเดินไปที่ไหนสักที่ จอบว่าน่าจะเป็นฉากที่เดินไปหาไซแร็กซ์ ฉากเดียวกับตัวอย่างที่แล้วนะคะ ก็คือฉากนี้เอง คิดว่าน่าจะใช่ ต่อไปเป็น King's Landing เหมือนกำลังมีเหตุอะไรสักอย่าง ประชาชนกำลังยกมือจับอะไรบางอย่างอยู่นะ อันนี้เป็น Sea Smoke คิดว่านะคะ บินอยู่เหนือป่า เป็นฉากต่อจากที่บินเมื่อกี้หรือเปล่า เรนีรา เรนีรา เอกอนเข้าห้องโถงบัลลังก์ All hail King Aegon King Aegon จงเจริญ อันนี้เป็นฉากเดิมกับที่เคยเห็นแล้วนะคะ เรเนราพูดกับเรนิสว่า The enemy usurped my throne ศัตรูชิงบัลลังก์ของข้าไป แล้วก็เลือกดาบขึ้นมาจับ ถ้าจับดาบนี้โคตรเท่เลยนะคะ คล้ายๆกับท่าเดมอนจับที่ Dragonstone เนาะ อันนี้เล่าเล็กๆน้อยๆก็คือว่าเรเนราในหนังสือเนี่ยไม่ค่อยจะ active มากนะคะ แต่คิดว่าในซีรีส์น่าจะมี action เยอะกว่า มีการจับดาบ การขี่มังกรไปที่ต่างๆ ดูไฟกว่าที่คิดแหละก็น่าจะดีรอดูเลยค่ะ ดาบที่เรเนราถือนี่พอสังเกตแล้วมันจะมีความหยักหยักด้วยหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม คือมันดีหรือเปล่าดาบหยักหยักนี่ใครรู้ก็บอกหน่อยนะคะ แล้วเดมอนก็บอกกับเรนิสว่า we are going to King's Landing เราจะไป King's Landing กัน ไม่รู้ว่าเรานี่หมายถึงใครนะคะ เดมอนกับเรนิสเหรอ หรือว่าเดมอนกับเรเนราหรือหมายถึงกองทัพของทีมดำหรือยังไง เราจะไปทำอะไรกันที่ King's Landing ส่วนเรนิสหน้าตึงๆค่ะ จริงๆแล้วเรนิสเนี่ยไม่น่าจะชอบหน้าเดมอนเท่าไหร่นะ อาจจะยังสงสัยได้ว่าเดมอนมีส่วนในการตายของเลนอร์ลูกชาย เพราะว่ามันช่างประจวบเหมาะเหลือเกิน เลนอร์ตายปุ๊บ เรเนราแต่งงานกับเดมอนปั๊บ แถมเดมอนยังเป็นคนหุนหันพลันแล่น คาดเดาไม่ได้ ไม่ใช่สไตล์ของหม่อมป้านะคะ แต่เมื่อเดมอนเป็นหัวหอกนำทัพของทีมดำ เดมอนว่าไงเรนิสก็อาจจะต้องทำตาม แอบนอกเรื่องนิดนึงแต่ว่าชอบในความยุ่งของผมเรนิสจังเลย สภาเล็กของทีมเขียวค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตา บวกกับเอมอนที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะของฝั่งนี้คน ขวาล่างนี่น่าจะเป็นไทแลนด์แลนิสเตอร์ ไม่น่าจะใช่ออตโต้นะ เอกอนก็ถือกริดสั้นแคทสปอร์ที่เจ้าตัวไม่น่าจะรู้ว่ามันมีความลับของเอกอนผู้พิชิตซ่อนอยู่ในนั้น เพราะว่าพ่อไม่ได้บอกไว้ พ่อไม่ได้ตั้งใจให้เป็น king แล้วเอกอนก็พูดว่า well what are we going to do about it แล้วเราจะทำอะไรกับเรื่องนี้กันดีล่ะ Red Keep สวยมากๆนะคะ มีอลิเซนกับเอมอนยืนอยู่ด้านบน แล้วก็มองลงมาที่พสกนิกรชาว King's Landing ออตโต้พูดว่า we must play the board before us เราต้องวางหมากให้ดี อลิเซนพูดต่อว่า proceed cautiously จงระวังให้มาก อลิเซนกับออตโต้เนี่ยคิดว่าจะเอาชนะสงครามนี้ได้ มันต้องคิดให้รอบคอบก่อนเดินเกม แล้วทางเอกอนก็โพล่งขึ้นมาเลยว่า fuck dignity I want revenge ช่างเกียรติแม่งสิข้าต้องการล้างแค้น อันนี้เขาพูดกับเอมอน ก็คือไปกันคนละทางกับออตโต้กับอลิเซนเลย ภาพนี้เป็นภาพปราสาทเดิมจากตัวอย่างที่แล้วนะคะ ที่ Golden Tooth มีกองทัพแลนิสเตอร์นี้หรูหราอานม้าเป็นกำมะหยี่นะคะ อันนี้เป็นภาพป่ามีกาบินผ่าน น่าจะเป็นกาส่งสาร เพราะว่ามีเสียงออโต้พูดพอดีว่า News spreads through the realm. The great houses will come to our side. เมื่อตระกูลต่างๆได้รับข่าว พวกเขาจะเข้าข้างฝ่ายเราแน่นอน พูดด้วยความมั่นใจเหลือเกินนะออโต้ นี่ก็ Moon Dancer ของเบลล่าลูกสาวของเดมอนค่ะ ยังตัวเล็กอยู่เลย ใหญ่กว่าคนขี่นิดเดียวเองเนาะ แต่ใน trailer นี้เราเห็น Moon Dancer ชัดมากนะคะ สีขาวๆปีกเป็นลายจำง่าย กองทัพออกจากปราสาทอีกแล้ว น่าจะเป็นฉากเดียวกับเมื่อกี้นะคะ กองทัพนี้ถือโล่ที่เห็นเนี่ยก็จะมีแกะบนพื้นสีเขียวเป็นของตระกูลสโต๊กเวิร์ธ โล่สีสันแดงขาวเหลืองเขียวอันนี้ของดาร์คลิน โล่สีแดงขีดขีดเป็นเส้นๆตรงกลางนี่ของตระกูลรอสบี้ค่ะ มือใส่แหวนวางแก้วไวน์นี่คือมือของท่านอาเดมอน สังเกตจากแหวนนะคะ เรเนราน่าเครียด อันนี้ก็คือฉากกินข้าวกับพวก Dragon Seed จากตัวอย่างที่แล้วค่ะ เดมอนพูดว่า I did not think they would be so eager to die ข้าไม่คิดว่าพวกมันจะอยากตายกันขนาดนี้ พูดจากวนตีนสมเป็นเดมอน ก็คงพูดถึงทีมเขียวว่ากำลังส่งคนมาตายหรืออะไรทำนองนี้แหละ ประโยคนี้จับชอบนะ มันแสดงความโอหังของเดมอนมาก มั่นใจเหมือนตอนที่สู้กับคริสตันโคลในฉากงานประลองใน episode แรกของซีซั่นหนึ่ง คือมั่นใจเกินไป <laughs> จนโดนคริสตันตีกลับจนตัวเองล้มเนี่ย ก็กลายเป็นแพ้ ก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำสองนะคะ กองทัพเรือเวลาริออนมีธงรูปม้าน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นคนเดินลงจากเรือ เรเนราคุยกับคอร์ลิส คอร์ลิสก็พูดว่า My ship sails under your command กองเรือของข้าทำตามคำสั่งของท่าน เดมอนขี่คาเร็กซิสพูดว่า The realm's only hope is in a leader strong enough to unite it. ความหวังเดียวของอาณาจักรคือผู้นำที่แข็งแกร่งพอจะรวมให้มันเป็นหนึ่ง อันนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นเมลิสกับเรนิส แต่ว่าพอเห็นหางแล้วก็เลยโอเค นี่มันคาแร็กซิสนี่ เรนิราถามเดมอนว่า Do you accept me as your queen and ruler? ท่านยอมรับข้าเป็นราชินีและผู้ปกครองของท่านหรือไม่ ไม่รู้ทำไมถึงมีคำถามแบบนี้ แล้วเดมอนคือเว้นช่วงไม่ยอมตอบซะด้วย คือจะตีกันจริงเหรอ เดมอนเนี่ยเป็นคนสวมมงกุฎให้เรนิราเองเลยนะ หรือว่ามันเป็นแค่การตัดต่อตัวอย่างทำให้เราเครียดกันเฉยๆ แล้วยิ่งเดมอนมาพูดว่าผู้นำต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง ก็เลยไม่รู้ว่าเดมอนเห็นเรนิราแข็งแกร่งพอไหม หรือว่ามันจะมีประเด็นอะไรกันอีก ต่อมาค่ะ ซันไฟบินอยู่เหนือ Dragon Pit ใน King's Landing ซันไฟมังกรที่สวยที่สุดที่ตาของชาวเวสเทอรอสเคยได้สัมผัส มันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ สีของเขาก็จะเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็มีปีกสีออกชมพูชมพู คือเราไม่ได้เห็นซันไฟในซีซั่นหนึ่ง มีแค่การพูดถึงเฉยๆว่าเอกอนขี่ซันไฟ ซีซั่นนี้เราจะได้เห็นซันไฟ in action แล้วก็มีเอกอนขี่หลังอยู่ด้วยค่ะ เท่เลยนะเอกอน ทั้งหมวก เกราะ มงกุฎที่เชื่อมไปกับหมวก คือใส่หมวกเกราะอย่างไรให้ตะโกนว่าข้านี่แหละคิง ใช้ได้เลย กองทัพแอบซุ่มในป่า เห็นตราสัญลักษณ์ของไฮทาวเวอร์ที่น้องทหารขวาขวาหน้าหน้านี้ แล้วก็มีโล่ขีดแดงๆของตระกูลรอสบี้ กับโล่สีสันสีสันของดาร์กลินอยู่ไกลๆหน่อย ต่อมาเป็นอลิเซนยืนอยู่ในเรดคีปพูดว่า This senseless war must end. สงครามบ้าเลือดนี้ต้องจบลงได้แล้ว เอิมไม่ทราบว่าใครเป็นคนเริ่มนะ ไม่ใช่เอมอนลูกเธอเหรอคะสาวคะ เอมอนก็ถามกลับ Would you not have us prevail? ท่านไม่อยากให้เราชนะหรอ อลิเซนตอบว่า not like this ไม่ใช่ด้วยวิธีนี้ โถอลิเซนก็ยังคิดว่าจะเอาชนะสงครามแบบสันติได้นะคะ มันสันติไม่ได้ตั้งแต่เวก้าหม่ำลูเซริสเข้าไปแล้วแม่ เดมอนกับคาแร็กซิสดูหลอนๆเหมือนหนังผีเลย เอมอนพูดกับคริสตันโคว่า Alicent holds love for our enemy. อลิเซนยังรักศัตรูของเราอยู่ That makes her a fool. นางมันโง่ คือคิดว่าอลิเซนรักศัตรูนี่ก็อาจจะไม่ผิด เพราะว่าอลิเซนก็ไม่อยากทำร้ายเรนิราจริงๆ แต่ว่าการเรียกแม่ด้วยชื่อต้นว่าอลิเซนเฉยๆเนี่ยมันน่าหมั่นไส้มากนะคะ อันนั้นแม่นะเว้ย เรียกซะอย่างเป็นคนห่างเหินกันเลย คือจะว่าเอมอนก็พยายามพูดแสดงความรู้สึกให้ชัดเจนแล้วว่า ตัวเองไม่ได้คิดแบบอลิเซนเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้กลับมาที่แดนเหนือกันบ้างนะคะ เจเซริสกับครีเกนสตาร์กนี่ได้เห็นหน้าครีเกนชัดๆสักที พยายามจินตนาการมานาน หน้าตาผมเผ้าสมเป็นสตาร์ก บนอกก็มีตราสัญลักษณ์ Dire Wolf อยู่ด้วย หล่อเลย หล่อทั้งคู่ สาวๆเลือกคนไหนกันคะ เจ้ามาคิดนะ นอกจากจะเป็น fan service แล้ว ทำไมสองคนนี้ถึงต้องมาที่ The Wall ด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรนิราสั่งสอนเจเซริสเอาไว้เรื่องนิมิตของเอกอนผู้พิชิตเรียบร้อยแล้ว ไหนๆเจเซริสก็เป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่งเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเจสรู้เรื่องคำทำนาย ก็รู้ว่าอันตรายอาจจะมาจากแดนเหนือ ก็เลยขอไปดูให้เห็นกับตาสักที แบบนี้หรือเปล่าเนาะ เดาๆค่ะ ต่อไปจะคิดว่ามันเป็นฉากต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้เดานะ ไม่มีในหนังสือ ก็คือ Moon Dancer กำลังบินเลียบพื้นมุ่งหน้าไปทางป่า แล้วก็คริสตันโคควบม้า น่าจะหนี Moon Dancer นี่แหละ เข้าป่าไปเลย ดูยังไงก็เป็นกับดัก จะต้องใช้ล่อ Moon Dancer มาแน่ๆ แล้วก็มีกองทัพซุ่มอยู่ในป่าเพื่อโจมตีอีกที โอ้ย น้องแย่แน่เลยค่ะ อันนี้เป็นความโทรมของทั้งทีมดำและทีมเขียว ก็คือเรนิราและเอกอน ดูกระเซาะกระเซิงทั้งคู่นะคะ เพราะว่าศึกนอกก็หนักแล้วยังต้องมาเจอศึกในอีก น่าจะเป็นเสียงของลาริสนะ พูดบรรยายว่า The enemy without may be fought with swords. The enemy within is more insidious. ศัตรูภายนอกยังเอาชนะได้ด้วยดาบ ศัตรูภายในนี่แหละที่กลับกลายเป็นร้ายกว่า อืม ฝาแฝดคิงส์การ์ด อ่ะ ภาพนี้เห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นเรนิรา ผมสวยเกิน ปรากฏว่าเป็นเอมอนค่ะ ถอดผ้าปิดตาออก แล้วก็กำลังกอดใครสักคน เป็นผู้หญิงนะ นั่งอยู่ด้านหลังนี้ อันนี้มือของผู้หญิงก็กำลังจับแขนเอมอนไว้ เอาแล้วสิ เอมอนจะมีคู่แล้วเหรอ นี่มือใครก็ไม่รู้นะคะ สวมถุงมือแล้วก็กำมือไว้ คนเดินผ่านกองศพบนพื้นเปียกน้ำ คนนี้นี่จะไม่แน่ใจเลยว่าเป็นอลินหรือว่าอดัมนะคะ แต่ว่าลองเทียบหน้ากับแคสที่เขาประกาศแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นอลินมากกว่า นี่ก็เป็นตัวละครใหม่ที่เราเพิ่งจะเห็นกันชัดๆ ใส่เสื้อเกราะม้าน้ำแบบนี้ก็ชัดเจนว่าอยู่ทีมเวลาริออน ส่วนคนนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นใครนึกไม่ออกค่ะ เลยคิดว่าน่าจะเป็นแค่ตัวประกอบนะ แบบเป็นนางรำหรือว่าเป็นโสเภณีสักคนประมาณนี้ เรน่ามองอะไรสักอย่างแล้วก็ทำหน้าตกใจตกใจด้วย ตอนนี้เรน่ายังไม่มีมังกรเป็นของตัวเองค่ะ มันก็เลยมีการคาดเดาว่าเรน่าน่าจะกำลังพยายามขึ้นขี่มังกรหรือเปล่า น่าสนใจมากๆนะ คิดว่าจะเป็นจุดที่ซีรีส์ฉีกออกมาจากหนังสือค่ะ ภาพนี้ของเบลล่าบน Moon Dancer นี้เท่มากๆ เท่มากๆเลย ขอเอาไปใช้เป็นปกคลิปนะคะ ไฟมังกรเผาแก๊งรอสบี้ มิสเรียได้เจอหน้าแล้วในที่สุด ตัวอย่างก่อนหน้านี้ไม่ออกมาเลยนะคะ มิสเรียบอกว่า there is more than one way to fight a war การสู้ในสงครามมันมีมากกว่าหนึ่งวิธี สงสัยว่ามิสเรียหมายถึงสู้แบบใดเนาะ แล้วฉากต่อๆมาก็คือ Blood and Cheese แน่ๆ ชัดมาก อันนี้ก็ไม่สปอยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วจ๊อบยังคิดว่ามิสเรียอาจจะหมายถึงวิธีอื่นๆนะ เช่นการสู้โดยประชาชน เพราะว่าตอนนี้นางเป็นคนที่คิดต่อสู้เพื่อชาวบ้าน แล้วก็มันจะมีฉากเหมือนมีการจลาจลอะไรสักอย่างใน King's Landing ด้วย หรือว่าอาจจะเป็นมิสเรียที่ไปคอยปลุกปั่นให้ชาวบ้านลุกฮือขึ้นมา ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน มีภาพอลิเซนกับเฮเลนาวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ด้วย มันก็น่าจะเป็นการก่อเหตุจลาจลอันนั้นแหละ อันนี้ก็เดา ตอนนี้มิสเรียเขาโดนทีมเขียวเผาบ้านทิ้งไปเมื่อตอนจบซีซั่นที่แล้ว แถมไอ้ที่ออตโต้สัญญาว่าจะช่วยเรื่องสังเวียนต่อสู้ของเด็กๆ ก็น่าจะไม่ได้ทำตามนะคะ เพราะว่ามัวแต่ไปทำสงครามแล้ว มิสเรียก็น่าจะเกลียดทีมเขียวเลยแหละ ภาพปริศนาต่อมาค่ะ มือกำลังเหมือนจะบีบคอผู้หญิงคนหนึ่ง มือนี่น่าจะเดมอนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าใส่แหวนเหมือนของเดมอน แต่ผู้หญิงนี่ไม่น่าจะใช่เรเนรา ไม่น่าจะใช่เฮเลนา ไม่น่าจะใช่เอมอน ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนางรำที่มีฉากรำพัดเมื่อกี้นี่แหละ วงเล็บนิดนึงว่า Alice Rivers ผมดำนะคะ ถ้าซีรีส์ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนให้ผมเป็นสีทองก็ไม่น่าจะใช่ Alice มือถือมีดกับอีกมือนึงแตะเอาไว้แบบ ดูไม่ได้ต้องใช้แรงเท่าไหร่เหมือนแตะแค่ปรำปรามเฉยๆ ก็เลยเดาค่ะว่าคนที่แตะมือนี่ก็คือเรเนรา อันนี้เดาเฉยๆไม่รู้ว่าเดามาจากอะไรนะ แก๊งรอสบี้หนีอีกแล้วค่ะ หนีเก่ง อัศวินขี่ม้าแต่ไม่ใช่คริสตัน ไฮทาวเวอร์ถูกระเบิด คือตอนนี้จอบค่อนข้างจะมั่นใจว่าฉากการรบ กองทัพ การหนีเข้าป่า มังกรโจมตีทั้งหมดนี้น่าจะอยู่ในฉากเดียวกันนะคะ แล้วก็เอามากระจายใน trailer ต่างๆเฉยๆ พอจะคิดเนื้อเรื่องอะไรออกนิดนึง แต่ว่าพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil เดี๋ยวจ๊อบไปแอบเขียนเขียนเอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ ใครอยากโดน spoil แบบคาดเดาคาดเดาไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย ฝากตามไปอ่านหน่อยละกันนะคะ เรนิสบนเมลิส ขี่ไปแถวแถวปราสาทเดียวกันกับที่มีกองทัพซุ่มอยู่เนาะ มีกระเป๋าเก็บของด้านหลังด้วยค่ะ เผื่อขี่มังกรไปแล้วหิวน้ำหิวข้าว <laughs> จะได้เอาอาหารออกมากินได้เนาะ น่ารัก บนอานมังกรเขาคงไม่มีที่เสียบแก้วกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เมลิสค่ะดุดุ เอมอนขี่เวก้าหนีไฟมังกร แล้วก็คุณป้าเวก้าพ่นไฟร้อนแรงออกมา เพิ่งเห็นว่ามันมีท่อปล่อยไฟตรงกระพุ้งแก้มของมังกรด้วยนะ คือไฟออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ออกมาจากคอเหรอเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ ใครรู้บ้างบอกด้วยนะคะ ปิดจบตัวอย่างด้วยคำพูดของใครสักคนน่าจะเป็นเรนีสค่ะ War is coming and neither of us may win สงครามกำลังมาและมันจะไม่มีผู้ชนะ ที่ว่าไม่มีใครชนะนี่ก็น่าจะเพราะว่าในสงครามทุกคนต่างต้องมีอะไรให้สูญเสียนะคะ ยิ่งเป็นการต่อสู้กันภายในครอบครัว แถมมีมังกรเป็นตัวเร่งทำลาย ก็ยิ่งเจ็บปวดล่มจมกันไปใหญ่ อันนี้เป็นประโยคที่เป็นความจริงทั้งในซีรีส์แล้วก็ในชีวิตจริงเลยแหละ ภาพสุดท้ายคือเรเนรายืนกับเวอร์มิทอร์ค่ะ โอ้โห ถ้าเวก้าเป็นป้า เวอร์มิทอร์ก็เป็นลุงนะคะ อาจจะยังตัวใหญ่ไม่เท่า แต่ว่าหน้าตาดูโบราณ ขลังกว่าตอนที่โผล่มาสั้นๆ ให้เดมอนร้องเพลงให้ฟังในซีซั่นหนึ่งเยอะเลย สรุปค่ะ ตัวอย่างรอบที่แล้วเขาพยายามจะให้เราเลือกข้างว่าจะไปกับทีมเขียวหรือทีมดำ ตัวอย่างรอบนี้เขาบอกว่าถึงจะเลือกได้แล้ว แต่แกต้องสู้กับคนในทีมแกด้วยนะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการตีกันภายใน ทีมดำคือเรเนรากับเดมอนตีกันเรื่องการเป็นผู้นำ เรเนราอาจจะมองภาระหน้าที่การดูแลปกป้องประชาชนเป็นหลัก ส่วนเดมอนนี่ก็กะจะเผาศัตรูให้เรียบ ส่วนทีมเขียวคืออลิเซนกับออตโต้ตีกับเอกอนเอมอนคริสตัน เพราะว่าแนวทางการเอาชนะไม่เหมือนกัน ออตโต้อลิเซนบอกว่าใจเย็นหน่อยค่อยๆวางแผน เอกอนกับเอมอนนี่ก็อยากจะบวกอย่างเดียวเลยนะคะ ก็น่าติดตามดีค่ะ รวมๆแล้วจ๊อบว่าตัวอย่างนี้ก็ยังเร้าใจเหมือนเดิม ดูสนุกไปทุกอันเลยนะคะ แล้วเขาก็ปล่อยมังกรออกมาให้เราได้เห็นแบบจุใจมาก มีหลายตัวหลายฉาก แล้วเขาก็ยังอุบเอาไว้อีกหลายตัวนะคะ คงจะได้เห็นตอนที่มันฉายเลยก็ไฮป์ดีค่ะ เอาล่ะ เช็คชื่อแล้วคนที่ยังขาดอยู่ก็คือ ลาริส มาแค่เสียงกับโผล่มาเป็นฉากหลังโดนบังบ่อยๆ เซอร์ฮาโรเวสเทอร์ลิง ผู้บัญชาการคิงส์การ์ดที่เดินออกจากห้องตอนที่ทีมเขียวประกาศยึดอำนาจ อลิส ริเวอร์ส อันนี้ยังไม่เห็นเลย เดรอน ลูกชายคนเล็กของอลิเซน สงสัยจะมาซีซั่นหน้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย เจน แอริน เห็น cast แล้วแต่ว่ายังไม่เห็นตัวละครนะคะ เลนอร์ คนนี้ก็ไม่รู้จะกลับมาไหม ถ้ากลับมาจะเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อยู่ดีๆจ๊อบนึกถึงฉากเปิดตอนเริ่มแต่ละ episode ว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันคือตระกูลทาร์แกเรียนไล่มาตั้งแต่เอกอนผู้พิชิตเนาะค่อยๆเพิ่มสายตระกูลไปทีละคนทีละคนในแต่ละ episode แต่พอจบซีซั่นมันแสดงตัวละครทุกตัวออกมาหมดแล้วอะ แล้วในซีซั่นสองนี้จะยังใช้คอนเซปต์เดิมหรือเปล่าแต่ผังมันจะไม่ได้ขยายอะไรต่อแล้วไงเพราะตัวละครเราครบแล้วเนาะเขาอาจจะเปลี่ยนฉากเปิดก็ได้คิดแล้วก็เลยอยากรู้เลยว่าฉากเปิดของซีซั่นใหม่นี้จะเป็นยังไง ใครเห็นอะไรที่จอมไม่ได้พูดถึงก็บอกกันในช่องคอมเมนต์หน่อยนะคะแต่ว่าต้องระวังอย่า spoil ให้คนที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเห็นนะ เหลืออีกนิดเดียวจริงๆจะได้ดู episode หนึ่งกันแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน Westeros ค่ะ